พระเอกถามจุ๊บกันแบบนี้แล้วถือว่าคุณตอบตกลงแล้วใช่ไหม นางเอกก็ปฏิเสธพร้อมกับบอกว่าตัวเองน่ะเพี้ยนไปชั่วครู่ทำไปเพราะไม่รู้ตัวลืมลืมไปเถอะนะ มาแนวเดียวกับยองซอเพื่อนซีเลย ด้านพระเอกก็ไปไม่เป็นคิดหนักละงานเนี้ยพระเอกก็ถามนางเอกจุ๊บเขาแบบนี้แล้วจะไม่รับผิดชอบหรอ แต่เชฟมาขัดจังหวะพอดีใครก็ได้เอาเชฟไปเก็บทีพระเอกก็มองแรงมากแม่ ฮารีก็คิดแต่ว่าจะมองหน้าประธานคังแทมูติดได้ยังไงทีนี้ทำเรื่องบ้าบอไปแบบนั้น ตอนเช้าพระเอกก็โทรหานางเอกก็ไม่รับเลยบ่นๆกับตัวเองว่า เอางี้จริงดิก่อเรื่องให้ปั่นป่วนหัวใจแล้วทิ้งกันไว้ไม่แยแสเนี้ยนะ ขณะที่พระเอกมอบเงินบริจาคที่โรงพยาบาลก็ได้พบกับผอ.จินแห่งพิพิธภัณฑ์ศิลปะมารีนที่เดินมาทักทายเธอเป็นแม่ของลูกพี่ลูกน้องของยองซอ หลังจากนั้นพระเอกก็แอบเดินไปเห็นหัวหน้าเลขาที่คุยโทรศัพท์อยู่อย่างลันลาแถมนัดสาวทานข้าวด้วย ด้านพระเอกนั้นนัดนางเอกมาคุยด้วยแต่นางเอกบอกว่าคุยเรื่องเมื่อวานจบไปแล้วนี่พระเอกก็บอกว่าไม่ยอมจบเพราะนางเอกเริ่มจุบก่อนสุดท้ายมาบอกว่าผิดพลาดแล้วจบแบบนี้เนี่ยนะ นางเอกที่แก้ตัวน้ำขุ่นๆว่ายืนใกล้กันปากเลยชนกันจนทำให้พระเอกเคืองแรงว่า ปากผมไม่ใช่ลานจอดรถนะจะได้มาชนเล่นได้เลยบอกให้นางเอกชดเชยไม่ว่าจะผิดพลาดหรือเจตนา นางเอกก็เลยบอกว่าจะชดเชยให้เท่าที่ทำได้ พระเอกได้ยินก็ยิ้มออกเป็นไปตามแผนแล้วให้นางเอกเลี้ยงข้าวแต่ค่าอาหารเนี้ยสิแพงมากเวอร์นางเอกเลยบ่นว่า คุณก็จุ๊บเหมือนกันจะให้ชดเชยฝ่ายเดียวได้ไง พระเอกก็รุกไม่หยุดบอกว่า งั้นเดี๋ยวผมชดเชยช่วยคุณผมจะเลี้ยงดูคุณไปตลอดชีวิตเอง พระเอกเห็นชินฮารีดูงองแงงงองแงเลยเสนอให้จ่ายเป็นอย่างอื่นแทนค่าข้าวถ้าจ่ายด้วยเงินไม่ไหวนางเอกสนใจทันทีพระเอกเลยพูดขึ้น วิธีที่ว่าก็จุ๊บไง นางเอกกลับตัวแทบไม่ทันรีบบอกจ่ายค่าข้าวก็จ่าย ด้านเชฟช่วงหลังมานี้ก็ทำตัวตึงๆใส่แฟนแถมพูดถึงชินฮารีออกนอกหน้าจนแฟนหมั่นไส้ ตัดภาพมาที่นางเอกที่มองตอนพระเอกกำลังชิมอาหารพอเห็นริมฝีปากแล้ว ก็นึกถึงจุ๊บในวันนั้น แล้วนั่งเพ้อจนพระเอกต้องเอ่ยปากทักว่าไม่กินหรอ นางเอกสติหลุดไปชั่วขณะเลยต้องขอตัวไปห้องน้ำ พอกลับมาก็ต้องเคลิ้มไปกับเพลงที่พระเอกกำลังเล่นอยู่นางเอกก็มองซะซึ้งเลย แถมถามด้วยว่าเล่นเพลงให้สาวทุกคนที่เจอเลยไหม พระเอกเลยบอกคำถามแบบนี้ต้องคนเป็นแฟนกันเท่านั้นถึงจะตอบได้ อยากรู้ก็ลองเปลี่ยนสถานะก่อนแล้วจะบอกนางเอกเปลี่ยนเรื่องคุยทันทีขอเช็คบิลแต่หารู้ไหมพระเอกเปย์ให้เรียบร้อยแล้วนางเอกที่ตั้งใจจะชดเชยค่าจุ๊บก็ต้องผิดหวังเพราะพระเอกบอกค่าจุ๊บจ่ายแบบนี้ไม่ได้หรอกต้องจ่ายด้วยอะไรที่ชิ้นใหญ่กว่านี้ นางเอกที่บ่นประธานว่าจะเอามื้อใหญ่กว่านี้อีกหรอพระเอกเลยพูดขึ้น หรือจะจ่ายด้วย นางเอกนี่รีบเอามือปิดปากทันที หัวหน้าเลขากลับบ้านแบบลันลาเพราะนัดกินข้าวกับยองซอ แต่ก็ต้องกระอักกระอ่วนทันที เมื่อได้ชิมอาหารที่ยองซอตั้งใจทำไว้ให้ นางเอกกับยองซอก็นัดกัน แล้วยองซอก็บ่นเรื่องหัวหน้าเลขาให้นางเอกฟัง ที่ว่ารสชาติอาหารของเธอไม่อร่อย แล้วก็พานไปถึงคังแทมูด้วย ที่โทรมาหาหัวหน้าเลขาทีไรแล้วก็ต้องหายไปคุยนานตั้งครึ่งชั่วโมง แต่นางเอกก็แก้ตัวให้พระเอก บอกว่าเขาไม่รู้นี่ว่าพวกเธอคบกัน ยองซอก็จับพิรุธนางเอกหลายเรื่อง จนนางเอกหลุดปากว่า ได้ไปนัดกินข้าวกับพระเอกมาเพราะทำความผิดไว้ ยองซอก็เลยแซวนางเอกว่า กินข้าวนั่นแหละเขาเรียกนัดเดทอย่ะวันต่อมาหัวหน้าเลขาพายองซอไปปีนเขา เพราะเห็นนอนอยู่บ้านจนจะอืดอยู่แล้ว เพื่อนนางเอกไม่ได้อยากมาหรอก อยากนอนอืดๆอยู่บ้านมากกว่า เลยบอกใส่ส้นสูงมา แต่หัวหน้าเลขาแสบใช่เล่นเตรียมรองเท้ามาให้ด้วย ใส่ได้พอดีเป๊ะ พอเดินไปสักพักก็นั่งพัก คุยคุยกันอยู่ก็ทะเลาะกัน เรื่องนัดดูตัวจนเพื่อนนางเอกบอกหัวหน้าเลขาว่า ถ้าไม่ใช่เพราะฉันให้ฮารีไปแทน แล้วเราจะได้คบกันแบบนี้ไหม เถียงไปเถียงมาก็เดินหนี แล้วหลง แต่หัวหน้าเลขาก็มาเจอ เพื่อนนางเอกยังงอนอยู่ก็เลยสะบัดบ๊อบแล้วเดินต่อ แต่ดันล้ม หัวหน้าเลขาเลยแบกขึ้นหลังลงไปที่ตีนเขา พอไปถึงตีนเขายองซอก็หายโกรธแล้วแหละ ขนาดบ่นมาตลอดทางหัวหน้าเลขายังแบกมาไม่บ่นสักคำ แล้วจุ๊บไปทีนึง แมนสุดตกหลุมรักรอบที่ร้านแล้ว พระเอกนัดนางเอกไปให้ชดเชยค่าจุ๊บด้วยการซื้อเวลาฮารี มาเที่ยวเล่นที่สวนสนุกเล่นซะสนุกเลยนี่ใช่คนเดียวกันกับประธานคังแทมูไหมพระเอกก็เล่าเรื่องตอนเจ็ดขวบมาสวนสนุกกับพ่อแม่ แล้วทานคอนด็อกที่นี่เป็นความทรงจำที่มีความสุขมาก นางเอกก็เข้าใจความรู้สึกพระเอก จนพระเอกบอกว่าเวลาเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังก็ไม่ค่อยมีใครเข้าใจหรอกแม้แต่ปู่ผมเอง แต่คุณแตกต่างจากพวกเขา ขอบคุณที่ฟังเรื่องที่ผมเล่าวันนี้ แล้วก็มีสายเข้าเพราะพ่อแม่ฮารีเข้าโรงพยาบาล พระเอกก็เปย์อีกแล้ว เปย์ค่าห้องค่ารักษาให้เรียบร้อย ให้ย้ายไปห้อง วี ไอ พี ฮารีก็งงเลยถามพยาบาลว่าใครจ่าย พระเอกรีบเดินมาจะแนะนำตัว นางเอกรีบโกหกบอกเพื่อนที่ทำงาน เป็นรองหัวหน้าแผนกชื่อหัวหน้าเกย์ พระเอกก็รับบทหัวหน้าเกย์ไปแบบเออๆ ยอมเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนางเอก ไม่มีแก้ตัวด้วย แถมแม่นางเอกยังทักว่าหน้าเด็กกว่าที่คิดนะ ได้ยินว่าอายุสี่สิบแล้ว ตัวจริงเด็กมาก พระเอกได้ยินก็จะกระอักเลือดตายแล้ว แถมพ่อนางเอกยังเสริมขึ้นมาอีกว่า งานก็ยุ่งอยู่แล้วไม่น่ามาเลย ได้ยินฮารีเคยบ่นว่าประธานหนุ่มที่มาใหม่เขี้ยวหน้าเลือด ให้ทำงานดึกดื่น ประธานได้ยินแล้วรู้สึกไงมั่งคะ ใกล้ระเบิดหรือยัง เชฟมินอูไปช่วยน้องชายนางเอกเก็บร้าน แล้วดันโดนแก้วบาดมือเลยไปหายาทาในห้องนางเอก ก็เลยเห็นสัญญาในเก๊นางเอกเลยรู้ความจริงเข้า พระเอกมาส่งนางเอก ทั้งคู่กำลังคุยกันนางเอกขอโทษเรื่องที่โรงพยาบาล พระเอกบอกให้จ่ายเป็นค่าจุ๊บตามเดิม เพราะมารู้ว่าโดนนางเอกด่าลับหลัง ผมโดนคนเอาเปรียบอยู่นะ ถ้าไม่มีเงินจ่ายก็จ่ายด้วยจุ๊บสิ แล้วทำหน้าอ้อนๆ แต่เชฟเดินมาเห็นพอดี ใครก็ได้เอาเชฟไปเก็บอีกสักรอบเถอะ ขัดจังหวะมากแม่ เชฟรีบเดินเข้าไปต่อยพระเอก นางเอกเห็นรถตำรวจมาแถวนี้พอดี เลยรีบพาเชฟออกไป พระเอกก็ดูงอนๆ โดนต่อยแถมนางเอกดันไปกับเชฟซะงั้น เชฟมินอูก็เอาสัญญาของนางเอกออกมา ทั้งคู่ก็คุยกันจนเชฟถามนางเอกว่า เริ่มมีใจให้พระเอกแล้วใช่ไหม เธอน่าจะรู้ตัวเองนะว่ามันเป็นไปไม่ได้ แต่นางเอกบอกเข้าใจว่าห่วงในฐานะเพื่อน แต่เรื่องของฉันฉันจัดการเองได้ เรื่องนี้นายไม่ต้องมายุ่ง นางเอกกลับบ้านจะส่งข้อความถามพระเอกว่าเป็นไงบ้าง แต่นึกที่มินอูพูดว่า เธอก็รู้แก่ใจนะว่าเธอกับเขาเป็นไปได้ยาก นางเอกเลยรีบเปลี่ยนเป็นข้อความอื่นแทน พระเอกเห็นก็ไม่ตอบกลับเลย ด้านพระเอกก็รู้แล้วว่าหัวหน้าเลขาคบกับยองซอ แต่ทำไมไม่ยอมบอก หัวหน้าเลขาบอกเจอคุณยองซอตั้งแต่ก่อนพระเอกจะไปนัดดูตัวกับเธออีก ก็ชอบตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ แล้วตอนหลังก็ไม่ได้บอก เพราะเห็นทั้งสามคน ดูชุลมุนวุ่นวายเลยไม่รู้จะเริ่มบอกยังไง ด้านปู่ก็มาบอกให้พระเอก ไปดูตัวกับลูกพี่ลูกน้องของยองซอ ทางนั้นเขาติดต่อมา บอกถูกใจคุณสมบัติของพระเอก ให้ไปทุ่มหนึ่งคืนนี้ ด้านนางเอกแข่งกีฬาแผนกก็บาดเจ็บ แต่พอได้ยินว่าใครชนะ เอ็ม วี พี จะได้ดินเนอร์สองต่อสองกับท่านประธาน นางเอกก็เกิดห่วงพระเอกขึ้นมาทันที ฮึดสู้ในแมตช์สุดท้าย เอาชนะไปได้ แต่สุดท้ายก็มารู้ทีหลังว่าคืนนี้ ประธานมีนัดไปดูตัวแล้วกับลูกสาวตระกูลใหญ่ นางเอกก็น่าเศร้าน้ำตาคลอ พอกินเลี้ยงกับเพื่อนในแผนกเสร็จ ก็นั่งเศร้าอยู่ป้ายรถเมล์คิดถึงหน้าพระเอก พอคิดได้ก็รีบเรียกแท็กซี่จะไปที่โรงแรม ที่พระเอกไปนัดดูตัวกับลูกสาวตระกูลใหญ่ นางเอกรีบโทรหาพระเอก ให้รีบออกมาจากโรงแรมไม่ให้ดูตัวแล้ว มาทำให้ฉันหวั่นไหว แล้วจะไปดูตัวกับคนอื่นเนี่ยนะ รู้ไหมวันนี้รอข้อความคุณทั้งวันเลย จะบ้าอยู่แล้ว ต่อไปนี้ฉันจะไม่สนใครแล้ว จะสนใจแค่เราสองคน พระเอกนี่ก็ยิ้มไม่หุบเลยแล้วบอกว่าชอบที่ฮารีหึง แล้วอีกอย่างผมอยู่หน้าบ้านคุณนะตอนนี้ ว่าจะมาสารภาพรักอีก คิดไม่ผิดที่มา แล้วก็วิ่งมาเจอกันจนได้ พระเอกบอกจะไม่ปล่อยนางเอกไปแล้ว ถ้าเข้ามาใกล้กว่านี้ นางเอกก็จ่ายค่าจุบให้พร้อมด้วยเลย คราวนี้ไม่พลาดละจุบจริง สปอย อี พี แปด ก็จบแล้วนะคะ แล้วมาต่อกันใหม่ใน อี พี หน้านะ